ขอไหว้พระสวดมนต์ วันนี้ก็จะ เป็นวันที่3ของการสอบ ก็จะได้กราบอาราธนาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ หลวงพ่อพระครูสันตยาภิวัฒน์เจ้าคณะอำเภอพังโคนธรรมยุตวัดหนองนกกดอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนคร เป็นประธานในพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ขณะนี้ คงจะพร้อมแล้วสำหรับนักเรียนผู้เข้าสอบ มาเต็มทั้งสองห้องนักธรรมชั้นโทแล้วก็นักธรรมชั้นเอก เกล้ากับผมขอกราบอาราธนาพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงพ่อพระครูสันตยาภิวัฒน์เจ้าคณะอำเภอพังโคนธรรมยุตวัดหนองนกกด เป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยกราบอาราธนาครับผม
เอา แล้วต้องเอาคือกันดิต้องเอายี่หัวเดียวกัน ไป เอากันก่อน
อะระหังสัมมา สัมพุทโธ ภะคะวา
ละสว่าง อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิ
พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ
วะคาโต ภะคะวะตาธัมโม
ภะคะวะตา ธัมโม
ธัมมังนะมัสสา มิ
ธัมมังนะมัสสา มิ
สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ
สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ
สังฆังนะมา มิ
สังฆังนะมา มิ
นะโม
ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
อิติปิโสภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ เวชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโร ธัมมสารถิสัทธาเดวะมนุสสานังพุทโธ ภะคะวะติ
วากาโต
ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อาคาลิโกเอหิปัสสิโก โอ ปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญโยหิติ
สุปฏิปัน
โน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อุ ชุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ญายาปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยานิทังจตา ริปุริสายุคานิอัตถปุริสปุคลา เอ สะภะคะวะโต สาวกสังโฆ อาหุเนโยปาหุเนโย ทักขิเนโย อัญชลิกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ
ในโอกาสนี้เกล้ากระผม ขอกราบอาราธนาหลวงพ่อพระครูสันตยาภิวัฒน์เจ้าคณะอำเภอพังโคนธรรมยุต วัดหนองนกกรด ได้เมตตา ให้ข้อคิดข้อธรรมะข้อธรรม แด่นักเรียนผู้เข้าสอบทุกรูป ขอกราบอาราธนาครับผม
วันนี้ เป็นวันสอบธรรมสนามหลวงธรรมชั้นโท ชั้นเอกเป็นวันที่3เป็นการสอบวิชาพุทธประวัติ การสอบ วิชาพุทธประวัตินั้น เราต้องเรียนรู้ เข้าใจ ในประวัติขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า การที่เราได้บวชมา ในทางพระพุทธศาสนานั้น ก่อนที่จะมี ธรรมะ คำสั่งสอน ก็ต้องมีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก่อน พระองค์ได้ทรงค้นคว้า บำเพ็ญทุกขกิริยา ตลอด6 ปี ทำให้เกิด แสงสว่าง ในโลกมนุษย์เรา พระองค์ทรงค้นคว้าหลักธรรมต่างๆตลอด6 ปีนั้น สามารถที่จะ เผยแผ่ ประกาศ สัทธรรมคำสั่งสอนของพระองค์ ให้แพร่หลาย 2,000 กว่าปีมาแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยวิชา พุทธประวัตินั้น ถือว่าเป็นวิชาที่ เราจะต้องศึกษา เข้าใจความเป็นมา ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา พระองค์ทรงอุบัติขึ้นที่ไหน และเสด็จบรรพชาเมื่อไหร่ บำเพ็ญทุกขกิริยากี่ปี จึงเกิด ธรรมะคือคำสั่งสอน ความรู้แจ้งเห็นจริง ในหลักธรรมคำสั่งสอนนั้น พระองค์ทรงมีพระเมตตาอันใหญ่ แก่เวไนยสัตว์ทั้งหลาย พระองค์ทรงเห็นว่า สัตว์โลกทั้งหลายที่เกิดมา ในโลกมนุษย์เราเนี่ย ล้วนแล้วแต่ตกอยู่ในอันตราย คือความเกิดแก่เจ็บตาย เวียนว่ายตายเกิด ไม่รู้จักสิ้นสุด พระองค์จึงมีธรรมะคำสั่งสอนมาสั่งสอนพวกเรา ให้เรารู้จักความจริงในความเป็นมนุษย์ เพราะฉะนั้นบัดนี้แหละ การสอบวิชาพุทธประวัติ โดย เฉพาะนักธรรมชั้นโทเรียกว่าอนุพุทธประวัติ ส่วนนักธรรมชั้นเอกเรียกว่าพุทธานุพุทธประวัติ ส่วนนักธรรมชั้นโท อนุพุทธประวัตินั้น เราจะต้องมีประวัติความเป็นมาของพระสาวก ตลอดถึง80 องค์ อันนี้เป็นวิชาของนักธรรมชั้นโท ส่วนนักธรรมชั้นเอกนั้นเป็นวิชาพุทธานุพุทธประวัติ ซึ่งรวมประวัติความเป็นมา ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดถึง การบำเพ็ญเพียรมา และแสดงเหตุผลในการตรัสรู้ ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น เพื่อให้เราได้รู้จัก ประวัติ ความเป็นมาให้ถูกต้องชัดเจน อันนี้ต้องนักธรรมชั้นเอก เพราะฉะนั้นเนี่ย นักเรียนจะเป็นนักธรรมชั้นโทก็ดี ชั้นเอกก็ดี เมื่อเรามีโอกาส มีเวลา ขอให้ท่านทั้งหลายตั้งใจ สอบ เพื่อทราบความเป็นมา ของพระสาวก ตลอดถึงความ ปฏิปทาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งทรงมีพระเมตตา ต่อพวกเราทั้งหลาย ทำให้ธรรมะ คำสั่งสอนที่พระองค์ได้ทรงแสดงไว้ ตลอดถึง 84,000 พระธรรมขันธ์ ในระยะเวลา 45 พรรษา คำสั่งสอนในแพร่หลาย ทำให้เราเข้าใจ ในหลักธรรมคำสั่งสอนนี้
นั่งที่ว่า
ขอให้ท่าน
มาแต่บ้านเรา
ตั้งใจสอบ เพื่อ เพื่ออะไร เพื่อเราจะรู้จักความเป็นมาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและ พระสงฆ์สาวกหรือว่าพระอสิติมหาสาวก80 รูป ที่นักธรรมชั้นโทที่เราจะสอบอยู่ในขณะนี้ แต่ละองค์ ท่านมีประวัติความเป็นมา ท่านเลือกในทางไหน ปฏิปทาในทางใด ถ้าเราบวชมาตั้งใจอ่าน ท่องศึกษา
บ่ตัวทีบเด้
ข้อวัดปฏิบัติปฏิปทา
ฟังก่อนฟังก่อนฟังเพิ่นเว้าก่อน
ของพระสาวก
ได้ยินอยู่บ่อยู่นี่
จากนั้นเราจะได้ทราบความ
หึ
เป็นมาที่
คือแจกไว้แท้
พระสงฆ์สาวกในครั้งพุทธกาลนั้น เมื่ออุปสมบทเป็นภิกษุแล้วจะได้ตรัสรู้ตาม
ได้ยินอยู่บ่อยู่นี่ โอ้ยบ่ได้พ่วงลำโพงมาพี่เว้ย
องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มากมาย
ธรรมชั้นโท
ส่วน ในยุคพวกเรา พระพุทธศาสนา
อย่าเฝ้าคุยกันฟังเพิ่นก่อนฟังเพิ่นก่อน
ผ่านมาถึง 2,000 กว่าปีมาแล้ว แต่ก็อาศัยหลักธรรมคำสั่งสอนที่พระองค์ได้ทรง
เอิ้นเอา
แสดงให้พวกเราได้ประพฤติปฏิบัติ จึงอยู่เท่าทุกวันนี้ก็เพราะ เรานี่แหละเป็นผู้ปฏิบัติดี
ผู้สนับสนุน
ปฏิบัติชอบ เอาธรรมะคำสั่งสอนของพระองค์นั้นนำมาประพฤติปฏิบัติ ให้ถูกต้องตามธรรมนองคลองธรรมในทางพุทธศาสนา โดยที่เราอาศัยความไม่ประมาท อาศัยความเคารพ เลื่อมใสศรัทธา ในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพร้อมพระธรรมคำสั่งสอน
เอก
และพระอริยสงฆ์สาวก ซึ่งเราจะได้ศึกษาเราเรียนลงมาและจะได้
เชิงชุม โอ้
ตอบ ข้อสอบในเวลาอันใกล้นี้ พระอสิติมหาสาวก80 รูป
ศิริราชเจริญศิลป์
แต่ละท่านแต่ละองค์นั้นล้วนแล้วแต่
บรรณา
เป็นพระมหาเถระที่เลิศ
เอก
ในทางแตกต่างกันไป ก่อนที่ท่านจะ
โอ้
ออกบรรพชาจะติดตามองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น
คำเจริญเจริญศิลป์หลายกว่าหมู่ตัวนี้
ท่านก็ได้ทรงฟังเทศน์ฟังธรรมปฏิบัติตามคำสั่งสอน สามารถที่จะทำให้ พระอสิติมหาสาวกนั้นตรัสรู้ตาม หลักธรรมคำสั่งสอนที่พระองค์เรียกว่าเป็นพระอริยบุคคล หรือเป็นพระอรหันตสาวก ที่พระพุทธเจ้าได้ทรง ยกย่องเชิดชูให้เกียรติแต่ละองค์ เนี่ยเพราะฉะนั้นแหละ วาระที่พวกเราได้ศึกษาได้เรียนมา ก็ขอให้นำข้อวัดปฏิบัติหรือปฏิปทาของพระสงฆ์เหล่านั้น ไปประพฤติปฏิบัติตามเราจะได้เกิดประโยชน์ ทั้งแก่ตนเองและหมู่คณะ ขอให้นักเรียนที่เข้าสอบ นักธรรมชั้นโทก็ดี นักธรรมชั้นเอกก็ดี ซึ่งวันนี้เป็นวันเกี่ยวกับพุทธประวัติล้วนๆ พร้อมทั้ง พระสงฆ์สาวก ในยุคขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าท่านมีปฏิปทาข้อวัดอย่างไร จึงทำให้เราได้ศึกษาเล่าเรียน ข้อวัดปฏิบัติเหล่านี้ทำความประพฤติปฏิบัติฝึกตนเอง ให้รู้ให้เห็นในหลักธรรมความจริง หลักธรรมคำสอนนั้น เพื่อให้ รู้ให้เราจะหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งหลาย เหลือก็เพราะความเกิดแก่เจ็บตายพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านเป็นห่วงสัตว์โลกทั้งหลายที่เกิดมาเวียนว่ายตายเกิดอยู่ ขอให้เราศึกษาและปฏิบัติ ให้ถูกต้องตามธรรมของธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกท่านก็จะมีแต่ความสุขความเจริญประสบความสำเร็จในการศึกษาเล่าเรียน ด้วยสติปัญญา นำมาใช้ในวันนี้ ขอให้ท่านทั้งหลายจง ตั้งใจสอบเพื่อความเจริญรุ่งเรืองสติปัญญาปฏิบัติตามพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองทั้งใน โลกนี้ทั้งในโลกหน้าตลอดทุกท่านเทอญ
สาธุ ในนามนักเรียนผู้เข้าสอบหลักสูตรนักธรรมชั้นโท และนักธรรมชั้นเอก กราบขอบพระคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงพ่อพระครูสันตยาภิวัฒน์เจ้าคณะอำเภอพังโคนธรรมยุตวัดหนองนกกรดเป็นอย่างสูงครับกระผม ขณะนี้เวลา 12:50 น.ก็ใกล้เวลาที่พวกเรา ซึ่งเป็นนักเรียนนักธรรมชั้นโทชั้นเอก จะได้ทดสอบ ปัญหาที่พวกเราได้ ศึกษาร่ำเรียนมา ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันที่ 3 ของการสอบนะครับ ตรงกับวันเสาร์ที่ 12 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2565 วันแรม 4 ค่ำเดือน 12 วิชาที่สอบก็คือวิชาพุทธประวัติใช้เวลา 3 ชั่วโมง เริ่มตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกา ถึงเวลา 16 นาฬิกานะครับ เวลา 3 ชั่วโมง เราได้ รับ เมตตาธรรมจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ทุกวัน ท่านได้ให้ข้อคิด ให้ธรรมะ ให้แนวทาง เป็นแนวทางในการทำข้อสอบ เป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติ ทั้ง 3 วัน ตั้งแต่วันแรกหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระญาณสิทธาจารย์ วันที่ 2 หลวงพ่อ พระครูสุทธิธรรมสังวร และก็วันนี้ก็คือหลวงพ่อพระครูสันตยาภิวัฒน์ ได้ ให้ธรรมะข้อคิดแก่พวกเราทุกรูปก็ขอให้ทุกรูปนั้นน้อมนำไปประพฤติปฏิบัติไปใช้ เพื่อที่ เราจะได้เป็นนักบวชที่ดีต่อไปครับผมก็ขอ นิมนต์เจ้าหน้าที่กรรมการผู้คุมสอบได้แจกกระดาษคำตอบ ตอนนี้เลยนะครับขอนิมนต์ครับ
ทำโทษ อ้าวเริ่ม ตอนนี้45 นาทีแล้วบ่
ไม่ถึง
52เขาปล่อยมาแล้ว
ขณะนี้ก็คำถามกำลัง ถ่ายเอกสารอยู่นะครับแจกกระดาษคำตอบก่อน
JBL วันสอบธรรมสนามหลวงสกลนครธรรมยุตวันที่ 3วิชาพุทธประวัติ หลวงปู่แหวนและครูบาอาจารย์มา ปฏิบัติศาสนกิจจำนวนมาก